ไม่ดูก่อนดิดูระดับสายตาก่อนดิ
ไหน นี่ไง อ่ะ ดูโทรศัพท์ก็สี่ร้อยห้าร้อยอันนี้ก็เปิ๊บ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 ตั้งตั้งดีกว่านะ ถ้าถ้าถือมันอาจจะไม่ตรง
อ่ะ สามสิบเหรอ ถึงวะหรือว่ายี่ห้าพอดี
ไม่อะมัน
ไม่คุณถ่ายลงมาดิให้มันดูข้างบนอะมุมบนนี่มุมระดับสายตา
มันสูงไปนิดนึงอ่ะใช่ไหม
ต้องเทออกใช่ไหม
นิดนึงนิดนึง
อุ้ยนิดเดียวนิดเดียว
เราต้องอะไรนะ ถ่ายเก็บประสบการณ์ วิชาหลับสุดท้ายของของเทอม
หลักสุดท้ายของเทอม
ยี่ห้าเป๊ะยังยี่ห้าเป๊ะยัง
ขึ้นมานิดเอ้ยผมว่าเป๊ะแล้วอะแต่มันก็
ไปแล้วแหละ
อาจจะน้อยไปนิดนึงแต่ก็ได้อยู่อะ
ไม่เป็นไรเออ ได้อยู่
เทนะ
ได้เลยฮึบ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 
เอ้ย นี่ห้าร้อยใช่ไหม
ห้าร้อยห้าร้อย
อ่ายี่ห้า
ถ้าห้าร้อยยี่ห้ามันต้องเป็นหนึ่งส่วนสี่ไม่ใช่เหรอ
ทำไมวะ
จริงไหมอันเนี้ยมันหนึ่งส่วนสี่อะเฮ้ยถ้าเกิดดูเนี่ยคือหนึ่งส่วนสี่นะ ถ้าเกิดเรามองแบบสูงๆอะถ้ามองระดับสายตา
สายตา
เนี่ย จากที่เรียนมาเขาต้องการ
หรือว่าอันนี้ อันนี้มันไม่ใช่มิลลิลิตรวะ ก็ใช่นี่หว่า
เฮ้ยจากการที่เราเรียนมาเนี่ย การที่เราเดินต้องระดับสายตาแล้วก็ดูที่ด้านล่างใช่ไหมเนี่ยด้านล่างมันยังไม่ถึงหนึ่งส่วนสี่เลยไม่ใช่เหรอ อีกนิดนึงไหมไม่เป็นไรหรอกนะเติมนะอีกนิดนึง
อีกเท่าไหร่อีกยี่สิบเหรอ
เอออีกนิดนึงอ่ะ ให้มันดูสูงๆหน่อย
นี่มันนี่มันฟอร์มาลีนนี่หว่า
ไม่ใช่
อ๋อ
นี่ฟอร์มาลีนอยู่นี่นี่คือฟอร์มาลีน
ฟอร์มาลีนโอเค
เทลงมาฟึบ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 
เนี่ยหนึ่งส่วนสี่ของจริง
ไหนดูสิ เออสอนของจริงแล้วเนี่ย มาทำการทำการการทำการใหญ่
เทแล้วคนแล้วต้องคนนานเท่าไหร่อ่ะจะดูยังไงว่าสารมาเข้ากันแล้ววะ
ก็คนไปก่อนแล้วกัน
ผมจับเวลาสักมีจับเวลาไหมสักห้านาที
เกินไปนั่นนะไม่ก็คือคนแบบ
จับเวลาต้องจับเวลาเพื่อความครบโอเคเพื่ออะไรไม่รู้แต่
สามสิบวิ
ฮะ
น่าจะคนเหมือนกับตอนเรากินน้ำแดงอ่ะแล้วเอาเทบูมาใส่ใช่ไหมเราก็คนหานะ
โอ้ได้เลยเทสามสิบวิเหรอ
เออสามสิบวิ
ก็เทก่อนแล้วให้คนใช่ไหม
เทเทก่อนแล้วก็ค่อยคน
เพราะว่าคนเลยคนไม่ด้วยกินด้วย
โอ้โหนี่มันเชฟหรือเปล่าครับ
เอานะต้องสัก
ไปแล้วไปแล้ว
คนคนแบบคนกาแฟเลยนะ
เทไปก่อนแล้วค่อยคนดีกว่า
เทมาแล้วจังหวะนี้ อืมมาแล้ว
อืมโอ้โห
อ๋อ
เห็นเลย
ทำการคนนะจ๊ะ คนกาแฟ
ไหนดูสิหกร้อยโอ้โห
ต้องต้องคนต้องคนแรงปะวะ
ไม่เป็นไรหรอก เอาจริงอะตอนที่เราดูเนี่ยเราไม่ได้เราดูจากสายตาปะ
แต่จ้าดิผมดูแล้วก็นี่ไงห้ากับอีกครึ่งหนึ่งของหนึ่งร้อยไง พวกมันไปเอาของไปเอาอะไรกันวะ
นั่นน่ะสิแต่ iPad มันอยู่เนี่ย
เออ อาจารย์ศิลปะก็สอนต่อไปนะจ๊ะข้าบ่ายแล้วก็มานั่งถ่ายคลิปไปดิที่ข้าวไม่ต้องมานั่งถ่ายคลิปมาเนี่ยจะมาหา teacher ก่อน teacher กลับบ้าน
ไม่แต่แต่ teacher เขาให้เอาเราวาดรูปอะ
แสบตาจริงอะก็เดี๋ยวเราก็วาดสองอันดิ
ไหนเอ่ย
ผมกำลังถ่ายคลิปความทรงจำ
เฮ้ยสามสิบวิอาจารย์ต้องคนนานเท่าไหร่อาจารย์ดูยังไงอะ
คน
โอ้ยเสร็จแล้วคนเลยให้พอพอพอเข้ากันนะลูก
อ้าวเสร็จแล้วเหรอ ให้พอใจเหรออาจารย์คนให้เราพอใจ
ใช่แล้วก็เอากุ้งใส่เลย
มากุ้งใส่
ขอคนนี้ใช่ไหมนะ
พอแล้ว
พอแล้ว
อ๋อ ผมมันมันไปหน่อย
ศุภกรครับคุณหยิบกุ้งได้ไหม
อุ้ยงูอะไรนี้
งูกุชชี่เบลครับอาจารย์
ไม่รู้ หางกระดิ่งเหรอ
งูทางมะพร้าว
เอาเอา
อ๋อไม่
คุณถามว่า
ไม่ใช่งูกุชชี่เบลเหรอ
แล้วเจ้าของงูไปไหนอะดองได้เลย
เจ้าของงูไปเอาของครับ
อีกคนนึงเขายังไม่มาเลยอะ
โอ้ยแป๊บนึง มันแสบขึ้นจมูกอะ
ใช่
ก็ไม่แรงเท่าไหร่นะอาจารย์ ทนได้
แสบแล้วเหรอยังไม่ค่อยรู้สึกเลย
ทนได้ทนได้
จับเหมือนโดนหัวหอม
ผมถ่ายโทรศัพท์อยู่ ถ่ายคลิปอยู่
ถ่ายถ่ายทรงแล้วถ่ายทรง ก็คือปล่อยไปเฉยๆเหรออาจารย์ แล้วก็เทลงไปเลยเหรอ
ครับ
โอ้ยอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวมันจะลอยเอง
วะ
เดี๋ยวมันก็ลอยเอง
ลอยกุ้งเดี๋ยวต้อง
เออ แล้วก็เทเลยครับ
พอแหละโอ้ว่าพอแหละโอ้รู้สึกว่ามันจะล้นมากเลย ไม่ล้นหรอก
ไม่ลดหรอก
ระดับสายตา
ถ้าหนวดกุ้งไม่จมเป็นไรไหมครับ
ไม่ยุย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 
ไม่ได้เน่าค่ะ
อ่า พอดีเป๊ะเลย
เฮ้ย ไม่ยุ่ยหรอก
ไม่รู้หรอกเนอะผมไม่รอหรอก
อาจารย์ส่วนหนวดมันเลยขึ้นมานิดนึงไม่เป็นไรหรอกใช่ไหมส่วนหนวดมันไม่ยุ่ยอยู่แล้วหรือเปล่า
ค่ะไม่เป็นไร
แต่เพื่อความแน่ใจก็ลงไปได้ไหมจ๊ะ
ลองดูสารนะ
ลงไปได้ไหม
เฮ้ยสวยเนี่ย
โอ้โดนผมโดนสารผมโดนสารที่เจอจางแล้วห้าเปอร์เซ็นต์
ไฟไหนไฟไฟไฟนู่นถ้าแปะชื่อเรียบร้อย
อยู่บนบนห้องเดี๋ยวเอาลงมา
อ่าไม่เป็นไรครับ
นี่จานผมได้แล้ว
อ่าฮะซีลเลยลูกก่อนอื่นลองเอาสกอตเทปพันฝาค่ะ
ซีล ซีลสกอตเทปฟัน
แล้วก็หนูลองมาดูนะว่ามันลอยไหม
โอ้ย สกอตเทปฟันฝาสกอตเทปอยู่ไหนเอ่ย
คาดว่าน่าจะลอย
นี่นี่นี่
ไปนู่นนะ
ถ้าลอยขึ้นมาทำไงจาน
แล้วนี่ก็คือผลงาน
อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งคะแนนเต็ม กี่คะแนนไม่รู้แต่ขอให้ได้เต็มก็พอ ของนายพีรพลมีสุวรรณกับนายศุภกรชวไทย ชื่อผลงานชื่อว่า เอ่อขี้เกียจอ่านแล้วกันนะเอาว่าชื่อภาษาไทยคือกุ้งกล้ามแดงแล้วกันนะ
เอ่อ
กุ้งตัวนี้ผ่านการแช่เย็นมาเวลาสองวัน แล้วก็ผ่านการทำแลบในเวลาเก้านาฬิกากี่นาทีไม่รู้ถึงสิบนาฬิกาตอนนี้อาจารย์ก็หายไปแล้วด้วย
อ่าได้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 อ่า
กุ้งนี้มีความเสน่ห์ตรงที่มีสีที่สวยงามไม่คือสีอะไรไม่รู้ ผม
เห็นแต่สีฟ้า
พูดไม่ได้เห็นแต่สีฟ้ากับสีม่วงๆสวยๆ โดยถูกบรรจุลงในไอน้ำฟอร์มาลีนผสมน้ำ
โดยฟอร์มาลีนมีความเข้มข้น 5% เลยนะ
ความเข้มข้น 5%หรือว่า 75 มิลลิลิตร จากน้ำ 600 มิลลิลิตร ผสมกับน้ำ 525 มิลลิลิตร กลายเป็นฟอร์มาลีนเข้มข้น 5%โดยสมบูรณ์แบบ ครบแล้วครบแล้ว